การดูแลลูกโค ลูกโคตั้งแต่แรกเกิดถึงหย่านมเป็นระยะที่อันตรายมาก เกษตรกรควรเอาใจใส่ดูแลเป็นพิเศษ 1. ทันทีที่ลูกโคคลอดออกมา ควรพิจารณาช่วยเหลือตามความจำเป็นได้แก่ เอาน้ำเมือกที่บริเวณปากหรือจมูกออกให้หมด บางครั้งอาจมีของเหลวค้างในทางเดินหายใจ ให้ช่วยโดยจับขาหลังยกขึ้นให้หัวห้อยลง หากลูกโคแน่นิ่งไม่หายใจ ช่วยดึงลิ้นออกมาจากปาก หรืออาจช่วยหายใจโดยการเป่าปากหรือผายปอด เมื่อโคถอนหายใจหรือไอ แสดงว่าชีวิตของลูกโคเริ่มขึ้นแล้ว ใช้ผ้าเช็ดถูให้ทั่วตัวลูกโคให้แห้ง หรือใช้น้ำเกลือทาลูกโคเพื่อกระตุ้นให้แม่โคเลียลูก ใช้ด้ายผูกสายสะดือห่างจากพื้นท้องประมาณ 5 เซนติเมตร ใช้กรรไกรสะอาด ตัดแล้วทายาทิงเจอร์ไอโอดีน เพื่อป้องกันสะดืออักเสบและไส้เลื่อน ปกติโคจะลุกขึ้นยืนกินนมแม่โคภายใน 1 ชั่วโมงหลังคลอด นมโคระยะแรกเรียกว่านมน้ำเหลือง สำคัญมากที่สุด มีคุณค่าสูง และมีภูมิต้านทานโรคต้องให้ลูกโคกินให้ได้โดยเร็วที่สุด หากลูกโคไม่สามารถกินนมได้เอง ควรจับอุ้มให้ดูดนม หรือรีดนมจากแม่มาป้อนให้โคกิน ภายใน 3-4 ชั่วโมงหลังคลอด จนกว่าลูกจะแข็งแรง แม่และลูกโคคลอดใหม่ไม่ควรปล่อยตามฝูง ควรแยกเลี้ยงให้แข็งแรงดีก่อน 2. การหย่านมลูกโค เกษตรกรทั่วไปมักจะปล่อยให้ลูกโคอยู่กับแม่โคจนกระทั่งแม่คลอดลูกตัวใหม่ ซึ่งจะส่งผลเสียต่อสุขภาพแม่โคท้อง จะทำให้สุขภาพแม่โคทรุดโทรม มีผลให้การเป็นสัดครั้งต่อไปล่าช้า และให้ลูกห่างออกไป แทนที่จะได้ลูกปีละ1ตัวตามปกติ ดังนั้นจึงควรหย่านมลูกโคเมื่ออายุ 6-7 เดือน ทั้งนี้ให้คำนึงถึงสุขภาพลูกโคด้วย แผนการดูแลสุขภาพโค อายุโค 3 อาทิตย์ถึง 1 เดือน ให้ถ่ายพยาธิตัวกลมครั้งที่ 1 อายุโค 6 อาทิตย์ ให้ถ่ายพยาธิตัวกลมครั้งที่ 2 อายุโค 3-8 เดือน ให้ฉีดวัคซีนป้องกันโรคบลูเซลโลซิส ลูกโคตัวเมีย อายุโค 4 เดือน ให้ฉีดวัคซีนป้องกันโรคปากและเท้าเปื่อยเข็มที่ 1 อายุโค 4 เดือน ให้ทำเครื่องหมายประจำตัวสัตว์ อายุโค 5 เดือน ให้ฉีดวัคซีนโรคปากและเท้าเปื่อยเข็มที่ 2 ครั้งต่อไปให้ฉีดซ้ำทุก 6 เดือน อายุโค 6 เดือน ให้ฉีดวัคซีนโรคคอบวม Hemorrhagic Septicemia ให้ฉีดซ้ำทุก 1 ปี อายุโค 8 เดือนถึง 1 ปี ให้ถ่ายพยาธิตัวกลมครั้งที่ 3 และถ่ายซ้ำทุก 6 เดือน ตรวจสอบโรคพยาธิใบไม้ในตับ และทำการถ่ายพยาธิในพื้นที่ที่มีการติดโรคนี้ และควรถ่ายซ้ำทุกๆ 6 เดือน อายุโค 1 ปี ให้ตรวจโรคแท้งติดต่อและวัณโรคประจำปี โรคที่พบได้เสมอในลูกโค โรคปอดบวม เกิดจากการติดเชื้อจุลินทรีย์ในทางเดินหายใจ สัตว์จะซึม น้ำมูกไหล มีไข้ หายใจลำบาก และอาจมีความผิดปกติของระบบขับถ่ายร่วมด้วย มักเกิดในระยะที่อากาศเปลี่ยนแปลงและในฤดูฝน ลูกโคที่เป็นโรคพยาธิจะมีสุขภาพอ่อนแอ และง่ายต่อการป่วยด้วยโรคนี้ การรักษาที่ได้ผลดีต้องทำตั้งแต่ระยะเริ่มป่วยโดยใช้ยาปฏิชีวนะ เช่น เตตราไซคลิน คลอแรมฟินิคอล หรือใช้ยาซัลฟา และควรปรับปรุงสภาพแวดล้อมร่วมกับการรักษาด้วย ท้องร่วง ลูกโคที่ท้องร่วงจะมีอุจจาระเปรอะบริเวณก้นและโคนหาง หายใจเร็วขึ้น อุณหภูมิอาจปกติหรือสูงขึ้นเล็กน้อย ผอมโทรม ลูกโคอาจจะตายมีสาเหตุมาจาก 1. ลูกโคได้รับเชื้อจุลินทรีย์เข้าไปในทางปาก 2. ได้รับน้ำนมมากเกินไปหรือเปลี่ยนอาหารฉับพลัน 3. มีพยาธิ ขาดวิตามินเอ ไม่ได้รับนมน้ำเหลือง ลูกโคอ่อนแอ ง่ายต่อการติดเชื้อ การรักษาด้วยการใช้ยาปฏิชีวนะหรือซัลฟาและยาสมานลำไส้ จะต้องควบคู่ไปกับการค้นหาสาเหตุและแก้ไข ในรายที่อ่อนแอมากจำเป็นต้องให้สารบำรุงและเสริมเกลือแร่ร่วมด้วย ไส้เลื่อน เป็นการทะลักของอวัยวะในช่องท้องไปอยู่ในชั้นใต้ผิวหนัง มักพบบริเวณสะดือ ขาหนีบ และถุงอัณฑะ เข้าใจว่าเป็นกรรมพันธุ์ เราสามารถแก้ไขได้โดยพยุงกล้ามเนื้อหน้าท้อง ด้วยแถบผ้ายืด มีกาวในตัวพันรอบเอวไว้ระยะหนึ่ง จะได้ผลดีในรายที่ช่องเปิดของไส้เลื่อนไม่ใหญ่จนเกินไปนัก ช่องนี้จะปิดได้เองเมื่อโคอายุเกิน1ปีไปแล้ว แต่ถ้าช่องใหญ่มากอาจต้องใช้การผ่าตัด เมื่อลูกโคอายุ 2-3 เดือนขึ้นไป สะดืออักเสบ สะดืออักเสบอาจส่งผลให้ลูกโคตายด้วยโรคบาดทะยัก โรคปอดบวม หรือข้อขาอักเสบตามมาได้ จึงควรเอาใจใส่สะดือลูกโคเล็ก จนกว่าจะแน่ใจว่าไม่มีปัญหา สะดืออักเสบในลูกโคมักเกิดจากความบกพร่องในการตัดสายสะดือและความสกปรกของพื้นคอก อาการที่สังเกตพบได้ คือ สะดือชื้นแฉะ เป็นหนองมีกลิ่นเหม็น ลูกโคยืนหลังโก่งและซึม การแก้ไข 1. จับลูกโคนอนตะแคง โกนขนบริเวณรอบสะดือให้กว้าง 2. ทำความสะอาดแผลด้วยน้ำสะอาดหรือน้ำยาฆ่าเชื้อ เช็ดล้างเอาหนองออกให้หมด ถ้าแผลเป็นโพรง ให้ใช้สำลีพันปลายไม้สอดเข้าไปทำความสะอาด 3. ถ้าเกิดเป็นถุงฝี ให้กรีดผ่าปากถุงฝีออกให้กว้างพอ แล้วขูดทำลายถุงฝีให้หมด 4. เช็ดแผลด้วยทิงเจอร์ไอโอดีน 5. ถ้าเป็นฝีหรือมีโพรง ให้ยัดหมุดและรักษาเช่นเดียวกับการรักษาฝี 6. พ่นยากันแมลงตอม 7. ล้างแผลใส่ยาทุกวันจนแผลหาย ข้อขาบวม สาเหตุ 1. มักเกิดจากการตัดสายสะดือไม่ดี ทำให้เชื้อโรคเข้ากระแสโลหิตและเข้าข้อ 2. การเลี้ยงลูกโคตามพื้นคอกที่หยาบสกปรก อาการ ลูกโคมีข้อขาอักเสบ บวมร้อนทำให้ลุกยาก เจ็บปวด และมักมีปัญหาอื่นๆตามมา เช่น ปอดบวม ภาวะโลหิตเป็นพิษ การรักษา ถ้ามีแผลให้รักษาแผลและเลือกให้ยาปฏิชีวนะ เช่น ยาเพนิซิลลิน และสเตรปโตไมซิน พร้อมจัดให้ลูกโคอยู่ในคอกที่สะอาดและแห้ง มีฟางที่สะอาดปูรองนอน ป้องกันข้อที่อักเสบเสียดสีกับพื้นคอก ปัสสาวะปนเลือด ในลูกโคที่กินน้ำมากและอาหารไม่เพียงพอ จะทำให้ลูกโคปัสสาวะปนเลือด ถ้าลูกโคไม่แสดงความผิดปกติอื่นใดก็ไม่เป็นอันตราย เพียงลดปริมาณน้ำที่ให้ลง อาการก็จะหายไปเอง ถ้ามีการติดเชื้อลูกโคจะแสดงอาการไข้ ซึม ไม่กินอาหาร ในกรณีนี้ควรพิจารณาให้กินยาปฏิชีวนะร่วมด้วย กระดูกอ่อน สาเหตุ เกิดจากการขาดแคลเซียม อาการ ลูกโคเกิดใหม่จะยืนไม่มั่นคง อาจพบอาการขาโก่ง ข้อเท้าพับในระยะแรกคลอด การรักษา ในรายที่ไม่รุนแรงให้เสริมแคลเซียม ฟอสฟอรัส และให้วิตามินดีจำนวน 2-3 ครั้ง อาการจะดีขึ้น ถ้าข้อเท้าพับมาก อาจต้องทำกายภาพบำบัดหรือพันผ้าฝืนไว้ โรคผิวหนังที่เกิดจากเชื้อรา ส่วนใหญ่ของโรคผิวหนังชนิดนี้เกิดขึ้นจากความชื้น และความสกปรกของโรงเรือนและสิ่งปูนอน ลักษณะอาการจะเป็นแผลวงกลม ขอบแผลนูนสูง ขนาด 3-5 เซนติเมตร ไม่มีอาการคัน พบบริเวณ หัว คอ ตามลำตัว ไหล่ ให้รีบรักษาก่อนอาการจะลุกลามไปทั่วตัว การรักษา ใช้สบู่ถูแผลให้ทั่ว โกนขนให้สะอาด เพื่อเวลาทายาจะได้ถึงผิวหนัง ยาที่ให้ผลดีคือ ทิงเจอร์ไอโอดีน 2% ทาทุกวันวันละครั้งจนหาย โรคโคและการป้องกันรักษาโค โรคในสัตว์หมายถึงอะไร โรคในสัตว์หมายถึงการที่สภาพร่างกายสัตว์แสดงอาการผิดปกติไปจากเดิม เนื่องจากร่างกายไม่สามารถทำงานตามปกติได้ จึงทำให้เกิดอาการที่เรียกว่าป่วย เช่น การมีไข้ หายใจผิดปกติ เบื่ออาหาร ร่างกายซูบผอม แบ่งออกเป็น2พวก คือ 1. โรคธรรมดา คือโรคที่เกิดขึ้นเฉพาะกับสัตว์ตัวใดตัวหนึ่งเท่านั้น ไม่มีการระบาดไปยังสัตว์ตัวอื่นๆได้ และสามารถที่จะรักษาให้หายได้ เช่น โรคปอดบวม ท้องเสีย 2. โรคระบาด คือ โรคที่เกิดขึ้นแล้วสามารถแพร่ระบาดจากสัตว์ตัวหนึ่งไปยังสัตว์ตัวอื่นได้ในเวลาอันรวดเร็ว เช่น โรคปากและเท้าเปื่อย โรคแท้งติดต่อ โรคแอนแทรก โรคคอบวม โรคธรรมดาที่เกิดขึ้นได้โดยทั่วไปจะทำการรักษาได้ผล แต่สำหรับโรคระบาดต้องใช้การป้องกันไม่ให้เกิดโรคขึ้น ทั้งนี้เนื่องจาก 1. โรคระบาดมักทำให้สัตว์ล้มป่วยหรือตายหลายๆตัวในเวลาใกล้เคียงกัน สร้างความเสียหายแก่เกษตรกรและเศรษฐกิจของประเทศอย่างร้ายแรง 2. โรคระบาดบางโรคจะรุนแรงมาก อาจทำให้สัตว์ตายในทันที โดยไม่แสดงอาการป่วยให้เห็น และบางโรคอาจติดต่อถึงคนได้ เช่น โรคแอนแทรก 3. โรคระบาดเป็นโรคที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว กว่าเจ้าของจะทราบก็สายเกินกว่าที่จะทำการแก้ไขได้ทัน 4. โรคระบาดส่วนมากไม่มียารักษาโดยเฉพาะ เป็นการรักษาตามอาการเท่านั้น ส่วนมากรักษาไม่ได้หรือเสียค่ารักษามากไม่คุ้มค่า สาเหตุโน้มนำที่ทำให้เกิดโรคในโคได้แก่ 1. สภาพการเลี้ยงดู เช่น เลี้ยงปนกับสัตว์ฝูงอื่น คอกชื้นแฉะ อาหารไม่เหมาะสม อยู่อย่างแออัด คอกสกปรก 2. สิ่งแวดล้อม เช่น อากาศร้อนจัด พื้นที่ลุ่มแฉะ เป็นแหล่งเพาะพันธุ์เชื้อโรค แมลง 3. อายุ เพศ และพันธุ์ของสัตว์ บางโรคเป็นกรรมพันธุ์ และบางโรคเกิดขึ้นกับลูกโคได้ง่ายกว่าแม่โค หรืออาจเป็นลักษณะเฉพาะตัวของโคเอง วิธีการติดต่อของโรค 1. ทางตรง โดยการสัมผัสโดยตรงระหว่างสัตว์ป่วยและสัตว์ดี เช่น สัตว์ที่อยู่เป็นฝูงหนาแน่น การขนย้าย ตลาดนัดค้าสัตว์ เชื้อโรคจะติดต่อทางการกิน เลีย ดูดนม บาดแผล ในตา ผิวหนัง ผสมพันธุ์ หายใจ เชื้อโรคบางชนิดอาศัยอยู่ในร่างกายสัตว์ปกติ โดยไม่ทำอันตรายต่อสัตว์ เมื่อสัตว์อ่อนแอเชื้อจะรุนแรงขึ้นทำให้สัตว์ป่วยและตายได้ เช่น โรคคอบวม 2. ทางอ้อม แพร่ติดต่อจากสัตว์ป่วยไปสู่สัตว์ปกติโดยอาศัยพาหะโรคที่อยู่รอบๆสัตว์ป่วย แบ่งได้2ชนิด คือ พาหะมีชีวิต เช่น แมลงวัน ยุง เห็บ เหา ไร นก หนู สุนัข ที่สำคัญคือคน พาหะที่ไม่มีชีวิต เช่น น้ำ อาหาร รองเท้า เสื้อผ้า อุปกรณ์ ของเสีย ดิน ฝุ่นละอองในอากาศ โดยลมพัดขึ้นมาเอาเชื้อโรคไปได้ไกล มาตรการป้องกันโรค โรคระบาดในสัตว์นั้นมีโอกาสเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา ทำความเสียหายให้กับเกษตรกรทุกคน ดังนั้นเพื่อประโยชน์ของตนเองและประเทศชาติจึงควรปฏิบัติดังนี้ 1. มาตรการสุขาภิบาล ก่อนนำสัตว์ใหม่เข้ามาเลี้ยงในฝูง ต้องแยกเลี้ยงเพื่อกักดูอาการอย่างน้อย 15 วัน เพื่อให้แน่ใจว่าไม่เป็นโรค รวมถึงโรคบางชนิดที่ไม่สามารถดูได้ด้วยตา จำเป็นที่สัตวแพทย์จะต้องทำการตรวจให้แน่ใจก่อน เช่น วัณโรค หรือบรูเซลโลซิส แยกสัตว์ตัวที่ป่วยออกจากฝูงจนกว่าจะรักษาหาย สิ่งขับถ่ายจากสัตว์ต้องกำจัดโดยการเผา ฝัง และใช้น้ำยาเชื้อโรคพ่น หรือล้างในโรงเรือน คอก อุปกรณ์ให้ทั่ววันละ 1-2 ครั้ง หากมีสัตว์ป่วยในเวลาใกล้เคียงกันหลายๆตัวต้องแจ้งให้สัตวแพทย์มาตรวจวินิจฉัยโรคทันที ไม่ควรใช้ผู้ดูแลสัตว์ป่วยไปดูแลสัตว์ที่ไม่ป่วย เพราะเชื้อโรคอาจติดไปกับคนเลี้ยง เสื้อผ้า มือ เท้า เป็นต้น ไปสู่สัตว์ในฝูงที่ปกติได้ ระมัดระวังการเข้าออกของคน สัตว์ และยานพาหนะผ่านเขตที่มีโรคระบาด เพราะอาจทำให้เชื้อโรคกระจายได้ ไม่ควรบริโภคสัตว์ที่ป่วย หรือเป็นโรคระบาดตาย ผู้เลี้ยงสัตว์ควรศึกษาเรื่องโรคสัตว์ให้เข้าใจอย่างแท้จริง 2. ฉีดวัคซีนป้องกันโรคตามกำหนด โรคระบาดสัตว์มีโอกาสเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาและสร้างความเสียหายและยุ่งยากมากมาย จึงต้องฉีดวัคซีนเพื่อสร้างความต้านทานให้แก่โคไว้เสมอ วัคซีน วัคซีนคือสารที่ใช้กระตุ้นร่างกายให้สร้างภูมิต้านทานโรค ช่วยป้องกันโรค ซึ่งอาจเป็นอันตรายถึงตายหรือเกิดความสูญเสียทางเศรษฐกิจขึ้นได้ วัคซีนโคที่สำคัญได้แก่ วัคซีนปากและเท้าเปื่อย วัคซีนเฮโมรายิกเซปติซีเมีย วัคซีนแอนแทรก วัคซีนบรูเซลโลซิส เป็นต้น กำหนดการฉีดวัคซีนป้องกันโรค วัคซีนโรคปากและเท้าเปื่อย ใช้กับสัตว์อายุ 4 เดือนขึ้นไป ฉีดใต้ผิวหนัง วัคซีนคอบวมใช้กับสัตว์อายุ 4 เดือนขึ้นไป ฉีดกล้ามเนื้อ วัคซีนแอนแทรกใช้กับสัตว์อายุ 4 เดือนขึ้นไป ฉีดใต้ผิวหนัง วัคซีนแบล็คเล็กใช้กับสัตว์อายุ 4 เดือนขึ้นไป ฉีดใต้ผิวหนัง วัคซีนแท้งติดต่อใช้กับสัตว์อายุ 3-8 เดือน เพศเมียเท่านั้น ฉีดใต้ผิวหนัง สิ่งที่ผู้เลี้ยงต้องทราบก่อนการฉีดวัคซีนให้แก่สัตว์ 1. ฉีดวัคซีนให้แก่สัตว์ที่มีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงและไม่เป็นโรคเท่านั้น เพื่อความสะดวกควรร่วมกันจัดทำซองฉีดวัคซีนประจำคอกหรือประจำหมู่บ้านเตรียมไว้ 2. ศึกษารายละเอียดการเก็บรักษาและการใช้วัคซีนตามคำแนะนำเฉพาะกับวัคซีนแต่ละชนิด เพื่อให้วัคซีนมีประสิทธิภาพดีที่สุด 3. ใช้วัคซีนตามคำแนะนำของสัตวแพทย์เท่านั้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งในกรณีที่มีโรคระบาดเกิดขึ้นแล้ว หรือเกิดโรคระบาดในบริเวณใกล้เคียง 4. ต้องใช้วัคซีนก่อนวันหมดอายุที่แจ้งไว้ข้างขวด 5. อย่าให้วัคซีนถูกความร้อนหรือแสงแดด และให้วัคซีนให้ครบตามขนาดที่กำหนดไว้ 6. อย่าให้วัคซีนแก่สัตว์ที่กำลังจะนำไปฆ่าเป็นอาหาร 7. วัคซีนที่เหลือจากการใช้ควรทิ้งเสียเพื่อหลีกเลี่ยงจากการปนเปื้อนด้วยเชื้อโรคอื่น ซึ่งจะทำให้คุณภาพวัคซีนลดลง 8. ขวดบรรจุวัคซีนหรือภาชนะที่ใช้ในการผสมวัคซีน เมื่อใช้แล้วควรต้มหรือเผาทำลายเชื้อก่อนทิ้ง 9. ส่วนมากแล้วสัตว์จะมีความคุ้มโรคได้ภายหลังการฉีดวัคซีนแล้วประมาณ 15 วัน หากโคได้รับเชื้อระยะนี้อาจป่วยเป็นโรคได้ 10. ต้องให้วัคซีนซ้ำเมื่อหมดระยะความคุ้มโรคของวัคซีนแต่ละชนิด 11. วัคซีนแบบที่ต้องผสมกับน้ำยาละลาย เมื่อผสมแล้วต้องใช้ให้หมดภายใน 2 ชั่วโมง ระหว่างนั้นต้องเก็บในกระติกน้ำแข็ง 12. สัตว์บางตัวอาจเกิดอาการแพ้หลังฉีดวัคซีน ดังนั้นจึงควรกักรอสังเกตอาการสัตว์ไว้ในที่ร่ม ภายหลังฉีดวัคซีนแล้วประมาณ 1 ชั่วโมง ถ้าเกิดอาการแพ้ขึ้น ให้สัตวแพทย์รักษา 13. วัคซีนที่เสื่อมสภาพ หมดอายุ มีการปนเปื้อน หรือสีของวัคซีนเปลี่ยนไป ห้ามนำมาใช้ 14. การฉีดวัคซีนให้ได้ผล ต้องพยายามฉีดให้แก่สัตว์ทุกตัวในหมู่บ้าน ยิ่งปริมาณสัตว์ที่ได้รับวัคซีนมาก ระดับภูมิคุ้มกันโรคในฝูงก็ยิ่งสูง โอกาสที่โรคจะเข้าไประบาดได้จึงมีน้อย 15. สัตว์จะป่วยหลังจากได้รับเชื้อโรคหรือไม่ขึ้นอยู่กับปริมาณและความรุนแรงของเชื้อโรคที่เข้าสู่ร่างกาย หากเชื้อโรคมีปริมาณและความรุนแรงมาก อาจทำให้สัตว์เป็นโรคได้ 16. ไม่ควรหวังผลจากการฉีดวัคซีนแต่เพียงอย่างเดียว การป้องกันการติดโรคจากแหล่งอื่น การจัดการและการสุขาภิบาลที่ดีจะช่วยป้องกันการเกิดโรคได้ดีที่สุด